สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ พ้อกัน เสาร์วันที่สี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะค่ะ มาตามนัดค่ะ เป็นจั่งใดเนาะมื้อวานนี้ น้อยเฮาแตกอยู่เด้อค่ะ น้อยพิเศษเฮาแตก ทางช่องเฮาให้ไว้ หกศูนย์ มันก็ออกตัวกลับเนาะค่ะ คือทางช่องเฮาบ่ได้กลับตัวให้เนาะค่ะ ให้แอด กลับตัวเอา ก็ถือว่าเมื่อวานนี้ น้อยเฮาแตกอยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับ มื้อนี้ทางช่องเฮาก็มีมาไว้ให้เป็นแนวทางอีกคือเก่าล่ะค่ะ น้อยพิเศษ ของเฮามื้อนี้ก็เด่นหนึ่งกับสี่ เด่นหนึ่งกับสี่เด้อค่ะเด้อ เลขอาจารย์เพิ่นจับคู่ให้กะ หกสี่สามสี่หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งหกสองสี่ค่ะ ปกติก็เด่นสี่กับเจ็ด อาจารย์เพิ่นก็จับไว้ให้เจ็ดหกเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง สามสี่สี่หก หนึ่งสี่นี่แหละค่ะ สำหรับ วี ไอ พี มันก็เด่นเก้าเด่นสอง มันจับคู่ไว้ให้ก็สองสี่สองห้าสองหกแปดหกเก้าเจ็ดเก้าห้านี่แหละค่ะ สำหรับห้าน้อยมือนี้ ทางช่องเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะผิดถือกับบ่ว่ากัน ก็ขอบคุณอาจารย์เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางดีๆมา ให้แอดได้เป็นสะพานบุญให้ กับพี่น้อง เอฟ ซี เฮา ใน สถานการณ์แบบนี้ไปไสมาไสบ่ได้เฮาก็มาเล่น ห้าน้อย มื้อละบาทสองบาทกันเนาะค่ะพอได้ลุ้นได้เบิ่งได้ฟัง เล่น บ่ให้เจ้าของเครียดไว้เจ้าของซีเรียสแหมค่ะ เล่นบาทสองบาท พอได้ซื้อขนมนมเนยกินแหมค่ะ ในยุคโควิดจั่งซี้ ทางช่องเฮาก็มาเสนอแนวทาง ให้ พี่น้อง อ้ายชายเอื้อยยิ่ง ได้นำไปเบิ่งไปแยงไปเบิ่งไปพิจารณากันเนาะค่ะเนาะ แล้วทางช่องเฮาก็มี ลาวมาให้ คือเก่าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ลาวมันบ่ออก มันก็มาออกมื้อนี้ ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่า แม่นมันสิออกมื้อใดมันก็ออกก็ให้ไว้สุดเก่านี่ล่ะว่าซั่น เพิ่นว่า อันนี้เด้อค่ะเด้อ แนวทางของลาวเบิ่งเอาไว้ค่ะ แนวทางของลาวมื้อนี้ กระเด็นห้าแปดสี่ สามตัวเพิ่นก็จับ ให้ ก็มีอยู่สี่หางเนาะค่ะ มีห้าหกเจ็ด หกสองหนึ่ง แปดห้าหก เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สองตัวบนล่างก็มีสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามหกเจ็ดนี่แหละค่ะแนวทางของลาวมื้อนี้ ผิดถืกกับบ่ว่ากันเนาะค่ะ ทางช่องเฮากับอาจารย์ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับลาว งวด ที่แล้วนะ มันก็เข้าโตโตดของเพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นให้ไว้ เก้าสองห้ามันก็ออก สองเก้าห้าแหมค่ะ เลขมันก็บ่หลายหางมันก็น่าลุ้นน่าลองเบิ่งอยู่เด้ค่ะ ตัวละ ห้าบาทสิบบาทเฮาเล่นไว้ เล่นแบบ บ่ซีเรียสแหมค่ะ ในยุคโควิดจั่งซี้เฮาก็บ่มีอิหยังเฮ็ดเฮาไปออกไปไสมาไสบ่ได้ เฮาก็มาเบิ่งลาวเบิ่งฮานอยนี่ล่ะเนาะค่ะ พอได้ ค่าหมากค่าพลูย้อนอยู่ดีคันมันเข้าเนาะค่ะเนาะ คันมันบ่เข้าบ่ถูก เฮาก็ บ่ซีซีเรียสบ่เสียใจหลายแหมค่ะ เล่นพอได้ เบิ่งได้ฟัง ในยุคโควิดเฮาออกไปไสมาไสบ่ได้ พากัน นี่ลองเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณอาจารย์ เด้อค่ะที่ส่งแนวทางดีๆมาให้แอดได้เป็นสะพานบุญ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิงมาชม แล้วก็ที่กดไลค์กดแชร์ให้แอด ขอบคุณ สุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิงมาชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แอด แอดก็สิมีกำลังใจเฮ็ด คลิปอีกต่อๆไป ลงคลิป แนวทางของฮานอยมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ติดตามกัน อีกต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทั้งหลาย โชคดี กับ หวยหุ้น อดโทษค่ะ ขอให้โชคดีกับฮานอยกับลาวเนาะค่ะ โอ้จักว่าเป็นแนวใดดอก แอดก็เว้าผิดผิดถึกถึกแม่ค่ะ มันมือใหม่มวยใหม่มันก็จั่งซี้แหละเนาะค่ะ มันบ่คันได้เก่งสนาม มันของก็ขึ้นเวทีมัน บ่ทันได้ ผ่านสนามหลาย มันก็เลยเว้าผิดผิดเว้าถึกถึก ก็ขอโทษขออภัย พี่น้อง เอฟ ซี ไว้เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะสำหรับเสาร์วันที่สี่นี่ มื้ออื่น แอดก็สินำ ฮานอยเด็ดเด็ดดีๆมาฝากพี่ตอนน้องเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แอด ก็ขอจบคำว่าสวัสดีค่ะ